นะครับ พอผงเนี่ยพอแก้น้ำมันเนี่ย จะสังเกตลักษณะง่ายๆนะครับ สีจะออก นี่สีจะออก อ่าพระรอดละโวยังทำแบบที่เป็นรูปหล่อทองเหลืองด้วยขอบคุณมากครับพี่อริยะ ไหล ดีเลยนะ
อันนี้พ่อเพิ่มวัดอุทยาน
อือ ปูเพิ่ม
สวยมาก
วัดอุทยาน
โอ้โหนี่เป็นไง ทอง
ทองหน้า
เนี่ยฮะ
ทองโบราณนะ
ปู่เพิ่มวัดอุทยาน สหธรรมิกปู่สุข แล้วดูพระท่านศิลปะ อ่อนช้อยมาก ยันจิเจรุนิ
พระยุคหลวงปู่สุขเกจินนทบุรียุคเดียวกับปู่บุญพ่อแช่งอ่า
ปู่สุขก็อยู่นนท์ ไม่บางคนไม่รู้นะปู่สุขท่านอยู่นนท์
อ๋อ ปู่สุขปากของเลยนะ
อยู่นนทบุรีนานเรียนกับพ่อเจยโพทองล่างไง
อ๋อ สหธรรมิกกับหลวงปู่สุขครับปู่เพิ่มวัดอุทยาน เนื้อนี้ดูง่ายครับปู่เพิ่มพระในตำนานอ่าขอบคุณมากครับพี่ โอ้
เนี่ย
สองนาทีครับอาจารย์
จัดไป เนื้อดินปู่เพิ่มวัดอุทยาน การแกะแม่พิมพ์ของ ช่างในกรุงเทพนี่สวยมากนะ ช่างต่างจังหวัดแกะไม่ได้นี่เอกลักษณ์นี่นะ
ใช่
สวยนะ
นี่ในกรุงแน่ ล็อก
เป็นเป็นพระเนื้อดินที่ผมส่องแล้ว มีความหลงไหลอะ
พระเปล่าก็เล่นกันสองหมื่นแล้วมั้งครับสวยขนาดนี้อ่า มาที่หนึ่งหมื่นบาทมาที่หนึ่งหมื่น
ใจเย็นผมผมยังไม่ได้กดเริ่มเลย
คำว่าเริ่มยังไม่มานะพี่ สวยคมชัดเหมือนท่านมีชีวิตเลยครับอาจารย์
จริงๆคลาสสิกมากๆ
นนทบุรีนนทบุรีดินแดนพระดีอีกหนึ่งจังหวัดอ่า
สองนาที หกผมชอบนะ แล้วบอกเลยว่าพระปู่เพิ่มวัดอุทยานหายากกว่าพระปู่สุขสร้างน้อยกว่าด้วย นะท่านสร้างเนื้อผงกับเนื้อดิน เป็นร้านเนื้อดินที่แกะบล็อก นะในอดีตที่ได้สวยงามมากก่อนปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะ เพราะว่าช่างสมัยยุคหลังปีสองพันร้อยแกะไม่ได้งานแบบนี้ละ
มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้าย ผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกครับพอเพิ่มวัดอุทยานพิวราพลแฮวเพชรมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ยันแกคล้ายๆพระพุทธโฆษาจารย์เจริญอะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย พีวีเราพ้นไม่ทันแล้วนะพี่มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทครับราคาสุดท้าย ค่าทองต้องมี สองหมื่น อ่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทครับโอ้โห
อันนี้ทองก็ไม่น่าเลี่ยมได้นะสองหมื่นเนี่ย
โอ้โห เห็นทองแล้วนึกถึงพระปากน้ำเลยครับอ่า
ใหญ่กว่าปากน้ำเยอะ
โอ้ใหญ่กว่าเยอะพี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ที่พี่อาริยะมาที่หนึ่งหมื่น
อันนี้เท่าสมเด็จครับ
มาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทครับราคา
เดี๋ยวหลวงปู่เพิ่มพระเปล่าๆก็หลักหมื่นนะ แล้วคุณไม่ค่อยเจอหรอกครับผมบอกเลย
สุดท้าย อมตะยอดนิยมตลอดกาล อือหือ หนึ่งเก้าสี่ไม่ทันนะพี่มาที่
โอ้โห
สองหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกว่าหลวงปู่เพิ่มวัดอุทยานองค์นี้ เดินในสนามก็ไม่เจอพระหลวงปู่เพิ่มอุทยานเผลอๆใครสวยไหมผมถามจริงเห็นพระองค์นี้รู้สึกยังไง
มาที่ สองหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย แค่ได้เห็นตัวจริงก็สุดยอดแล้วองค์นี้สวยอีกต่างหากอยู่ที่ สองหมื่น บาทมาที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาท
แล้วพระท่านเห็นแล้วใจฟู
ได้ค่าทองแล้ว
ได้ค่าทองยังไม่ได้ค่าพระ
โอ้โห อยู่ที่สองหมื่น
ซื้อพระแถมทองแล้วรายการนี้
อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่อาริยะครับ มาที่ สองหมื่นสามร้อย บาท ไปมาที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
เนี่ย
โอ้โห เพิ่งเคยได้ยินชื่อเพิ่งได้เห็นองค์จริงครั้งแรกด้วยครับพี่ เค พี Service
ครับ
เพิ่มเงินเพิ่มทอง อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทที่พี่อาริยะครับราคาสุดท้าย
ถ้ารายการนี้ท่านผอ.บอกช่วงนี้อยู่เพจเรานี่ นะ พี่ทวีมาไหมพี่ทวีมาไหมพี่ทวีมาไหมรายการนี้
อยู่ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทปิด ไป แล้
โอ้ถ้าพี่ทวีอยู่มันนะผมบอกให้พระแถมทองเหมือนกันนะครับ
ว
ทองวันนี้เรียมได้ไหมสองหมื่น ได้ไหมสองหมื่น
ทองหน้าตับเลยพี่ ปิดไปที่
อันนี้
พี่อาริยะนะครับ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทท้วน
ใหญ่กว่าเหรียญอีกพี่ ใหญ่กว่าเหรียญอีก
หลวงพ่อเงินเนื้อเงินอ่า ไม่ได้เขียนใส่มือหรอกครับ โอ้โห หลวงพ่อเงินเนื้อเงินอ่า
โอ้โหปู่เพิ่มอุทยานตรงนี้ ขอโอเคสามโอเคเลยครับพี่อริยะ
หลวงปู่เพิ่มมาแล้วต้องพ่อเงินมาด้วยอ่า โอ้โห
ทั้งขอโอเคสามโอเคเลย ดูพระท่าน ได้แขวนในคอหยิบมาส่องก็ใจฟูอ่ะเพราะพุทธศิลป์สวยมาก นะพุทธศิลป์สวยมากๆครับ
ทองหนามากๆคุ้มคุ้มคุ้มพี่ไข่หนูสิปูพาน
หนาจริง
ได้ครับพ่อเงินเดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่
ผมอยากให้ยอดนิยม นี่ พี่ๆหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่ออะไรครับพี่พี่
นะฮะ นี่หลวงพ่ออะไรใครรู้บ้างเออแบบนี้ดีกว่าคุยกันสนุก
พุทธโฆษาจารย์
พระลักมือนะ
อืม
นี่พูดไปอายก็เลยอะ เออเออหลวงพ่ออะไรเอาเออไอ้แบงค์บอกพ่อพ่อพ่ออะไรนะ
พุทธโฆษาจารย์
พุทธโฆษาจารย์เอออายเขาเลยอะ
แน่พอกิ่งเท่าไหร่ครับพี่อาริยะ
แหนบเพราะกิ่งจานสวยสมบูรณ์
โอ้ไม่ได้แขวนเลย สียังไม่หลุดสักหน่อยเลย
อันเนี้ยถ้าแกะออกแล้วเลี่ยมทองสวยเลย
สมบูรณ์จริง ปกติก็เจอสีหลุดหมดนะนี่ไม่ไม่ไม่หลุดเลยยังอยู่เม็ดสียังอยู่
เนี่ยอันเนี้ยสียังอยู่ครบ
อืม
ซื้อมาหมื่นสองเอาหมื่น เอาพี่ริยะผมเอาพี่ริยะละเอาหมื่นสามห้า
เอาหมื่นสามห้าพี่โอ้โหสวยจริง
อันเนี้ยนะใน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 เมืองกาญอะต้องมีสองหมื่นกว่า ผมทำไลฟ์สันขวานมา
พระรอดละโว้พ่อเดิม
เยี่ยมนี่แหละนี่แหละพอเดิม
โอ้โหสวยจริง พี่อาริยะ
เนี่ยตัวจริงเอาหมื่นสามห้าครับ
หมื่นสามห้าครับอ่า
ที่ผมอยากให้นักสะสมละตอนนี้เก็บพระราคาที่เก็บได้หมดอ่ะ แต่พระแบบเนี้ย
สวยจริงพี่อาริยะ
ไม่เจอสวยแบงค์ไอ้แบงค์ร้องเลยพี่สวยจริง
สวย กิ่ง พอกิ่งโพเลี้ยวนี่โคตรเก่งเลย เก่งจริง ลองไปที่วัดท่านดูพี่นะวัดโพเลี้ยวเนี่ย ถ้าเข้าไปแล้วคนไม่ลุกนี่ไม่ต้องเรียกผมแบงค์เมืองกาญเลย สุดจริงนะครับ วัดท่านนี่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มาก เทวดาเยอะอ่ะ พระรอดละโวทำไมเขาเรียกว่าพระรอดละโวครับ อ่า แสดงว่าเหมือนพิมพ์พระรอดละโว ใช่ไหม แต่มีสังกติตรงนี้ เนื้อออกเขียวเพราะเดิมหนองโพ เนื้อออกเขียวสวยมาก ขอบคุณครับพี่อาริยะอ่าหายากน้องแชร์ นี่น้องแชร์นี่เล่นพระเมืองกาญจน์อยู่แล้ว ชอบนะผมก็ชอบผมก็เก็บไปนะ หน้าหมวกพอเกล่ง เฮ้ย อืม โอ้ยปีลึกแน่ๆ ปีอะไรครับพี่อาริยะ ผมว่าก่อนปีสองพันห้าร้อยแน่ แดงเขียวเหลืองใช่ไหม ใช่ไหม ต้องเป็นแดงเขียวเหลือง เพราะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยจะเป็นผงน้ำมัน นะครับจะเหมือน นี่ไงผงกระดูกผีวัดโพเงี้ย ลักษณะเดียวกัน สร้างโดยใช้ผงน้ำมันนะครับ พอผงเนี่ยพอแก้น้ำมันเนี่ย จะสังเกตลักษณะง่ายๆนะครับ สีจะออก นี่สีจะออก อ่าพระรอดละโวยังทำแบบที่เป็นรูปหล่อทองเหลืองด้วยขอบคุณมากครับพี่อริยะ ได้ความรู้มากนะ แล้วผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับถ้าพระผงเนี่ย แขวนแล้วได้พุทธคุณจริงๆนะครับ อ่า มีมนต์เสน่ห์ในตัวเห็นไหม พระผงเนี่ยพี่ซ่องไปเนี่ยไม่เหมือนกันสักองค์อะนะครับ อ่า พระผงเลยมีการเล่นหากันแพงเพราะว่าเอกลักษณ์มนต์เสน่ห์ นะ ไม่เหมือนกัน พระอื่นตั้งชื่อไม่ได้หรอกแต่พระผงอะตั้งชื่อได้พี่เห็นไหม ทำไมรู้ไหมครับ ก็เอกลักษณ์นะครับแต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกัน ทำไมมีพิมพ์ลุงพุทธป้านู่นป้านี่นะครับเพราะความสวยที่แตกต่างกันไปนะครับอ่า เพราะฉะนั้นนะพระผงนี่มีมนต์เสน่ห์องค์นี้องค์นี้เมื่อกี้ซองก็ยังไม่เขียวมากนะนี่เริ่มเขียวมากละ นะครับคลาสสิกมาก สวยนะ อ่า พระรอดละโวพ่อเดิมวัดหนองโพ ปีแปดสองโอ้โหปีลึก
ก็ดูเนื้อที่เก่าไหมล่ะ
เก่าพี่
ฮะ
เหมือนไอเนี่ยเหมือนผงกระดูกพี่วัดโพอ่ะ ผสมน้ำมันเยอะโอ้คลาสสิก พี่ พี่อาริยะบอกว่ามีสี แดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาล
เนี่ยรู้มากกว่าผมอีกอ่ะ
โอ้สุดจริงพระรอดละโว เนื้อผงที่พบมีสีขาวสีเขียวสีแดงสีน้ำตาลพี่อาริยะบอกสีเขียวก้านมะลิอ่า
นี่ก้านมะลิ มีเสน่ห์ไหม
คลาสสิก เปิดราคาไหมครับอ่า
ฮะ อันเนี้ยใครเอาไปใช้นะ เอาหกพันห้า เพราะเดิมนะ
อ่าพอเดิม
เอาหกพันห้า
เอาหกพันห้าครับ
แขวนอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าจะนะ เขาเรียกว่า พุทธคุณคุ้มตัวเนี่ยนะดีกว่าพระหลักแสนอีก
สีเขียวเป็นเสน่ห์อ่า
อ่า หกพันห้า
ปิดเราตามด้วยหกพันห้าปิดหกพันห้าพี่นุ้ยทนายสุวรรณ
พี่นุ้ยนี่เป็นคนที่เก็บพระอย่างเงี้ยพระเกจิที่ชื่อเสียงโด่งดัง ของของท่านที่น้อยคนต้องรู้ลึกรู้จริงจึงจะไขว่คว้าได้ พระหายากเพราะพี่ พี่พี่จอมยุทธผมมากันแล้ว อ้าวนี่
หลวงพ่อขัน
ผมชอบพระเนื้อ นี้นะ รู้ไหมเพราะอะไร ผมชอบเพราะว่าเขาใช้เนื้อพระกุ มาหลอมทำนะครับ
อืม
พระ เกจิ
เมื่อเหนือผู้บุญนะ
ถูก
อืม
พระเกจิที่สร้างพระเนื้อนี้ได้คือเอาเศษ ของพระกุ มาหลอมทำ แล้วเวลาผ่านระยะเวลาไปเป็นร้อยปีอ่ะ เขาก็จะขึ้นไข แบบนี้ เนี่ยเขาก็จะขึ้นไขแบบนี้ นะซึ่งพระเก๊ ไม่มีทางจะทำให้ขึ้นไขแบบนี้ได้
แบ่งครับอาจารย์องค์นี้
ไอ้แบ่งอะแบ่งได้ แต่คุณรู้กันไหม นะว่า พระแบบเนี้ย ถ้าคุณรู้จากสิ่งที่ผมพูดวันนี้ พี่ๆครับ พระแบบนี้ดีนอกดีในเพราะพระกุ นะ ได้ผ่านพิธีกรรม จากพระฤาษี จากเลิกยามจากนะเทวดา มาแล้ว ดังนั้นการจะเอาทองเหลืองทองแดงไปหล่อเป็นพระ มีคุณพิเศษน้อยกว่า เนื้อพระกุ ที่นะพระฤาษีนะได้นะทำพิธีกรรม ปลุกเสกมา แล้วในประเทศเนี้ย จะมีพระเกจิกี่หลวงพ่อที่ จะได้เศษพระกุแตกหักมาเอาทำเป็นพระ หนึ่งลาปูบุญละ สองลาปูสุกละสามลาปูไข่วัดเชิงเลนละ และที่เจอองค์นี้องค์แรกก็คือพ่อขันวัดนกกระจาบ พิมพ์นี้เป็นพระพ่อขันครับ พิมพ์เอกลักษณ์ชัดเจน เนี่ย นี่ฐานพระทิพย์ ประภามณฑลฐานพระทิพย์
เคยพบเนื้อนี้ในพระพ่อปานวัดบางนมโคก็มีครับพี่อาริยะ
ใช่แต่ก็จะมีน้อยมาก
น้อย
อ่านะมีแต่ก็จะมีน้อยมากถามว่าทำไมมีน้อยก็ได้พระกุแตกหักมาแค่ไหนก็หลอมทำได้แค่นั้น
วัดล้างกุล้างสมัยก่อนมีเยอะอ่า
แล้วยิ่งเป็นอยุธยาด้วยอ่ะ
โอ้โห
อ่านะ
ทำเยอะพี่
ครับ เนื้อขายนกเขาเป้าใช่ครับปู่บุญปู่สุขพ่อเนียม
อืม
อันนี้พ่อขัน ถ้าจะใช้พ่อขันหรือเก็บสะสมพ่อขันนะ เนื้ออื่นนะ หาง่ายกว่าเนื้อนี้ประกอบกับคุณวิเศษของพระองค์นี้ใครได้ไปถ้าศรัทธาพ่อขันต้องแขวน เพราะไม่ได้แขวนของพ่อขันได้แขวนของคุณพระกรุด้วย
ประมูลสองนาทีครับอาจารย์
ต้องขอเขียนราคาใส่มือนะ ครับ เนี่ยเพราะขันเขาผ่านเรื่องความคงกระพันชาตรีไม่งั้นเหรียญท่าน นะไม่หลายหลายแสน ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
มาแล้วครับเปิดแรก ห้าพัน บาท
เวลาได้ นะ ใช้พระอะไรแบบนี้พระแบบนี้นะผมบอกเลยนะนักสะสมตัวจริงอ่ะ คนที่รู้ จากพระเกจิดังๆอ่ะหรือในสายจังหวัดเขาอ่ะบางทีอ่ะของแบบเนี้ย ในสายเขายังไม่มีเลยเขาจึงแย่งกันถ้าเวลาได้เจอ นะคนในพื้นที่เศรษฐีในท้องที่นะแล้วอันนี้เป็นพิมพ์นิยมชัดเจนคือพิมพ์ฐานพระทิพย์ นะก็ถ้าท่านไม่สุดยอดชื่อว่าขันนกกระจาบจะโด่งดังนะ แนวหน้าของวงการพระเครื่องเมืองไทยเลยครับ
มาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย
แต่พี่โอคุณนะแบบนี้ แบบนี้ประทับใจผมบอกเลยผมเจอผมยังตื่นเต้นเลยเมื่อวานผมได้มาแล้วผมนะขึ้นจอเนี่ย ให้บอกเลยนะพระหลวงพ่อขันหลักหมื่นหลักแสนหมดเหรียญเนี่ยจะเป็นล้านเอาแล้ว นะครับใครก็อยากจะได้พระหลวงพ่อขัน นี่องค์นี้ เป็นอีกหนึ่งองค์
มาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ที่ต้อง เอามาขึ้นจอในเพจพระเครื่องสันขวานไว้ตัดลงคลิปให้ด้วยนะครับ ตัดลงคลิปให้ด้วย เนี่ยฮะแบบนี้หายากกว่าเนื้อดินหายากกว่าคุกลักที่สำคัญมีคุณวิเศษสูงจากเอาพระ กรุมาทำจึงเรียกว่านะดีนอกดีในได้ใช้ทั้งพุทธคุณพระฤาษีและพระฤาษีเสก ได้ใช้ทั้งพุทธคุณของพระขันเสก นี่
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายพบเจอน้อยครับพี่โอคุณ อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยบาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้พี่โอคุณว่าไงกับรายการนี้ พบเจอน้อยนี่
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
แล้วบอกว่าในสายแดนอยุธยานะ นี่องค์แรกในชีวิตผม
มาที่สองหมื่นบาทที่พี่ชวินกำเนิดใหม่นะครับอยู่ที่พี่ชวินกำเนิดใหม่สองหมื่นบาทครับราคา
พระเก่าๆพระในตำนาน
สุดท้าย
นะไม่ได้เจอแล้ว ผมบอกเลยนะพระเก่าๆพระในตำนานนี่ไม่เจอแล้ว นะ
อยู่ที่พี่ชนินกำเนิดใหม่นะครับ สองหมื่นบาทปิด ไปแล้ว
โหเนี่ยแล้วพี่ชนินใส่มาถึงราคาพอดีเป๊ะ
ปิดไปพี่ชนินนะครับสองหมื่น
แล้วราคาที่ตั้งไว้ไม่ได้แพงเลย
บาทถ้วน
แต่นี่คือที่สุดนะของในสายพระหลวงพ่อขัน ราคาถูก เอานี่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 องค์นี้ก็สามหมื่นฝ่านะสภาพนี้แบงค์เลย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยสามหมื่นฝ่าแล้วนะ
อืม
อย่างนี้มีตังหาซื้อได้นะ
ใช่
แต่มีตังเนี่ยอย่างเงี้ยมีตังหาซื้ออย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม โอ้โห ของหายากเลยครับอ่า
โอ้นี่ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสันขวานด้วยพี่ชนินลูกค้าเก่าหรือใหม่
ใจตรงกันพี่ชวิพี่ชวินอ่า
ครับ เนี่ยพี่ชวินลูกค้าเก่าหรือใหม่ครับผม
น่าจะใหม่นะพี่
อ่าถ้าใหม่วันนี้มีลูกค้าใหม่เข้ามาสองท่านในครอบครัวสันขวาน
อ่า
มีพี่อ่า หาดลิ้น
หาดลิง
นะครับ พี่ออสหาดลิ้น
อ่าพี่ยอนหาดลิง
ชื่อเหมือนผม